สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยน้องจาพารวยขอฝากกดติดตาม งานบุญออกพรรษาบรรป่าบรรอุดมค่ะ วัดป่าบ้านเราอุดมเด้อค่ะเด้อ ป่าบ้านเราอุดมค่ะพี่น้อง
ลง คือสีเรียบร้อยนะครับทาง แม่ครัวโรงครัวพระได้จัด
ญาติโยม เพิ่นถวาย
อาหารสำหรับถวายพระคุณเจ้านะครับ
น้ำดื่มค่ะ
คือที่จัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังเข็น
อันนี้ญาติโยม
อาหารมา ไว้บนศาลาการประเรียนก่อนนะครับ
อ่าคุณแม่กอง
อีกสัก
ญาติโยม
ครู่นะครับเขาก็จะได้
ตอนนี้กำลัง นำอาหารไปถวาย
ตักบาตรนะครับ
เตรียมทำพิธีค่ะ
มื้อนี้ก็คือคาดว่านะครับที่เป็นการ
อีหยังเนาะนี่แกงหยังไง แกงหยังเบิ่งดูล่ะแกงหยังยำ
ตักบาตรถึงศาลาการประเรียนนะครับเขาก็ใช้สูตรเก่าครับ ใช้สูตรเก่าก็คือยืน
ตอนนี้ญาติโยมสายบุญต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยกัน
ชิดกับลูกกงยึดทั้งนอกทางหน้าของในศาลานะครับพระคุณเจ้าที่
นำภัตตาหาร ไปเตรียมถวาย
เดินรับบิณฑบาตรอบศาลาก็คือที่พ่อจะบอกว่าบ่หลายปานใด
พระอาจารย์เพื่อทำพิธี ต่อไปค่ะ
นะครับอีกสักครู่นะครับ
ผลไม้พี่น้องผลไม้
มี มีแต่ผู้ว่าให้กว่าที่ผู้แห่บ่ล่ะ ผู้แห่บ่
อันนี้พวกน้ำดื่มต่างๆค่ะ ถวายพระอาจารย์ของทอด อันนี้เสบียงเด้อค่ะเด้อแม่ออกเพิ่นกำลังนำภัตตาหาร ไปถวายค่ะ นำอาหาร แม่ออก เตรียมอาหารค่ะ ยกอาหารไปเตรียมทำพิธี
ลง เอาซอยกันครับอ่า บรุษบริการนะครับยก สำหรับอาหาร มาไว้พึ่งศาลาการเปรียญก่อนหลังจากนั้นก็ ที่นิมนต์พระคุณเจ้าเพิ่นออกรับบิณฑบาตนะครับ
นี่ค่ะเตรียมอาหารไปถวายพระอาจารย์ทำพิธี
ในขณะที่เวลานี้ก็ขอแจ้งยอดนะครับ แจ้งยอดเงินบริจาคปูกระเบื้องศาลาพักญาตินะครับ
ผลไม้
ยอดที่ผมกล่าว
อาหารต่างๆค่ะที่ญาติโยมเตรียมมา
แรก ก็คือยอดทั้งหมด สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ
น้ำดื่ม
บาทนะครับซื้อกระเบื้องเดี๋ยวนี้ซื้อกระเบื้องมาแล้วนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เก้า บาทคงเหลือเงิน ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยอดเงินบริจาคปูกระเบื้องศาลาพักญาติวัดป่าบ้านหลักนะครับยอดทั้ง สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ดำเนินการซื้อกระเบื้อง พอแล้วนะครับก็คือเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า บาทคงเหลือเงิน ห้าพันสองร้อย แปดสิบเอ็ด บาทก็จะเป็นที่เหลือ ห้าพัน ก็คือการซื้อ ปูน ซื้อปูนที่จะมา ก่อติดตั้งกระเบื้องนะครับก็จะเหลือคงไม่มากนะครับคงไม่มากถ้าช่างยังไม่มีนะครับเราก็ค่อยว่ากันอีกที
อันนี้พี่ยุทธกับพี่ยุทธ พี่ยุทธกับครอบครัวค่ะภรรยา อันนี้สายบุญพี่น้องบ้านเฮาบ้านเราอุดมเนาะวัดวัดป่าบ้านเราอุดมแล้วค่ะเด้อเพิ่นเตรียมอาหารมาทำบุญเช้านี้ พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะน้องจาจาพารวยกับมา กัน นี่ค่ะ เราจะมารวมตัวกันวันออกพรรษาค่ะมาเฮ็ดบุญป่าบ้านเราอุดมเด้อค่ะเด้อแล้วก็
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำบุญของ
มีสายบุญมาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะนางกวินลักษณ์พุ่มฉัตรทำบุญปลูกกระเบื้องสามร้อยบาทจากจังหวัดภูเก็ตสาธุ
นายแสงอังคารบุรีเพียนะครับนสปราณีทองคำสิงพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ
ให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้
ต่อยอดบูชากระเบื้อง
อสายบุญจากภูเก็ต
ปูสลาพักญาตินะครับเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทนะครับอันนี้แยกแยกออกมาจาก
อาหาร เตรียมอาหาร
ต้นเงินหรือพระป่าในวันนี้มันมีสองยอดยอดหนึ่งก็คือการบริจาคปูกระเบื้องศาลาพักญาติ อีกยอดหนึ่งก็คือ เงิน พระป่าในวันนี้นะครับก็แยกแยกส่วนกัน ในประกาศอีกครั้งหนึ่งในแสงอังคารบุรีเพียนสปราณีทองคำสิง
โอ้เป็นพระเอกออกกล้องตลอดเลยตัวนี้เป็นพระเอกออกกล้องตลอดเลย
พร้อมครอบครัวนะครับต่อยอด
สาธุ
เงินซื้อกับเบื้องปูสลาพักญาติจำนวนห้าร้อยบาท
สาธุอย่างเดียวสาธุเด้ อ อันนี้ญาติโยมชาวบ้านเราอุดมวัดป่าบ้านเราอุดมค่ะชาวบ้าน บ้านเราอุดมมาทำบุญวัดป่า
นางกวินลักษณ์ กวินลักษณ์ พุ่มฉัตรนะครับทำบุญปูกระเบื้องศาลาพัก ญาติวัดป่าบ้านเหล่าอุดมจำนวนสามร้อยบาทจากจังหวัดภูเก็ตนะครับขออนุโมทนา สาธุด้วยนะครับ
ละ พี่มาริวันจ้ะ
คุณแม่ประมวลศรีโพคานะครับ
ไอ้
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้
พี่เคยค่ะพี่เคยแล้วก็เพื่อนบ้านค่ะซอยกันน้ำ
กระเบื้อง
อันนี้จะเป็นผลไม้ค่ะ รายการต่อไปกับพากันเตรียมจากอาหารข้าวแล้วก็จะเป็นของหวานค่ะ เป็นผลไม้มีแตงโมมีของหวานต่างๆค่ะ นะคะมีของหวาน เสิร์ฟของหวานค่ะไปถวายพระอาจารย์เฮ็ดพิธี เช้านี้เอาหวัดดีจ้า เอาขนมจีนค่ะพี่น้อง อันนี้ขนมจีนของหวาน
ไม่เกือบเบิดมีผู้แห่บ่ละป่ะ
อันนี้ของหวานค่ะ
เนาะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในปีนี้นะครับ ในเทศกาลออกพรรษาก็คือมาครบรอบวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ของปีนี้นะครับในปีนี้บ้านเราไม่มีกฐิน สามัคคีนะครับเราก็เลยจัดเป็นต้นเงินหรือเป็นพระป่านะครับเพื่อจะหาทุนทรัพย์สำหรับที่จะสร้างกำแพงวัดป่าบ้านเหล่าอุดมให้สำเร็จลุล่วง
เอาหวัดดีพี่ไอ้หวัดดีจ้า
ตามกำลังศรัทธาของปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เสียสละ
มาเฮ็ดบุญเด้อ อันนี้กับพี่เขยกันค่ะพี่เขยสองท่านค่ะพี่เฮียวกับพี่
ทรัพย์
อ้อนค่ะเด้อนี่พี่อ้อนอันนี้พี่เฮียว
ส่วนตัวเพื่อเป็นสร้าง
มาเฮ็ดบุญน้ำกัน
ศาสนาวัตถุนะครับเป็นกำแพง ก็ไม่ ไม่ไม่ครบรอบก็ไม่เป็นไรครับเราก็ค่อยดำเนินการช่วยกันไปเรื่อยนะครับ ต่อปีนี้ปีหน้าปีต่อไปก็คงจะครบรอบพอดีนะครับ
นี่ค่ะ ชาวบ้านเราอุดมบ้านเฮานะคะมาทำบุญวัดป่าบ้านเราอุดมค่ะผู้ใดจะร่วมบริจาคปูกระเบื้อง กะเชิญได้เลยค่ะเด้อ ยังยินดีต้อนรับสายบุญอยู่ค่ะเพราะว่ามันจะมีค่าปูนค่าทรายค่าสั่ง ใกล้จะครบแล้วค่ะใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วมาเด้อพี่น้อง สายบุญนางกวินรัตน์พุ่มฉัตร
เอาเรา
สามร้อยบาทจากจังหวัดภูเก็ตเด้อค่ะเด้อพี่น้อยขอบคุณพี่น้อยมากนะคะร่วมอนุโมทนาบุญกับวัดป่าบ้านเราอุดมปูกระเบื้อง
เตรียมเข้าแถวนะครับ ตักบาตรนะครับเตรียมตักบาตร เราเข้าแถวชิดหลังกำแพง
พี่น้อยชื่อจริงนางกวินลักษณ์พุ่มฉัตรจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เหล็ก รอบศาลาการประเรียนหันหน้าเข้าในศาลาการประเรียนครับได้เวลาที่พระคุณเจ้าจะออกรับบิณฑบาตถ้าไม่พอก็ทำเป็นสองแถวก็ได้ครับ
อ้ายลีน้องจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สองแถวก็ได้ เตรียมไว้เด้อไอ้ เอาบริกรทำ